ลองคิดดูว่าถ้าอยู่ดีๆ คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นคลิปคลิปนี้ที่ว่าลูกของตัวเองเนี่ยถูกมัดมือมัดเท้ามัดปากแบบนี้และส่งมาบอกว่าต้องโอนเงินมา
อา ค่ะ
หนึ่งแสน บาทภายในเวลา ห้าทุ่ม เพราะถ้าไม่โอนมาจะถูกทำร้ายร่างกาย คุณผู้ชมจะรู้สึกยังไง เพราะว่าแม่คนนี้ถูกคลิปแบบนี้ส่งเข้ามาครับ นี่ฮะ
อืม
เป็นคลิปที่มันไม่ได้มีเสียงพูดอะไรออกมาชัดเจนหรอก แต่ว่าคนเป็นแม่เห็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ใจจะขาดเป็นห่วงลูกอะ
ใช่เป็นห่วงลูกมากๆเลย
อืม
เพราะว่าลูกเนี่ยถูกมัดแบบนี้และส่งเข้ามาในไลน์และมีข้อความตามมาด้วยนะ บอกลักษณะว่าให้โอนเงินเข้ามา หนึ่งแสน บาทเป็นการเรียกค่าไถ่นะฮะ และโอนเข้าไปที่บัญชีของลูกสาวด้วย แล้วก็ห้ามนะ บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความเด็ดขาด และต้องโอนเงินมาก่อน ห้าทุ่มด้วย ถ้า ห้าทุ่มแล้วไม่ได้เงินจะเอาลูกถึงตายเลยนะฮะโอ้โห
อื้อฮื
พอเห็นแบบนี้สะเทือนใจเด็กคุณผู้ชมครับ
อ
สิ่งแรกเลยที่ต้องทำคือไปแจ้งความขอความช่วยเหลือจากตำรวจก่อนเลย ไปแจ้งความที่ตำรวจสภ.บางศรีเมืองครับ พอตำรวจรับแจ้งเหตุเสร็จปุ๊บ ตำรวจทำงานไวมาก มีการสืบทราบจนรู้ว่าลูกสาวเนี่ยถูกจับตัวไปไว้ที่โรงแรมย่านปทุมธานีนะฮะ ก็เลยมีการวางแผนไปจับกุมเลย แต่พอสุดท้ายไปถึงที่ห้องแล้ว พบว่าลูกสาวอยู่ห้องเพียงแค่คนเดียวครับ
อ้าว
ว่าโดนโดนจับตัวมามันเป็นยังไง
แม่เป็นห่วง
มันมีแก๊งอะนะคะ
อืม
ติดต่อ
อืมอืม
ใช่
นั่นแหละก็เล่าความจริงนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
ก็จะได้ครอบครัวจะได้สบายใจ
อืมว่า
ในผ้าไหนที่เราใช้เนี่ย
อืม
ที่เราใช้มัดอะ
ค่ะ
ที่เราใช้มัด
ทิ้งไปแล้วค่ะ
ทิ้งไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวกบตำรวจเขามาช่วยเราต้องเราต้องบอกเขาเรื่องจริงแล้วเขาอยู่ไหนคนที่ให้หนูทำเขาอยู่ไหนจ๊ะใครให้หนูทำอย่างเงี้ย
ใครให้หนูทำใช่ไหมคะ
อืมที่ที่จะทำร้ายตัวเองที่ว่าโดนจับโดนอะไรเนี่ย
มันมีคนโทรมาหาก่อนค่ะตอนแรกนะคะ
อืม
ว่าเนี่ยรู้ว่าหนูอยู่ที่ไหนก็เลยให้มากับเพื่อนให้เพื่อนมาส่งที่ห้อง
อืม
ค่ะ
แล้วเราทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจ
อืมเคยเห็นหน้าเขาไหม
เคยเห็นค่ะ
แล้วเขาจะให้เราโอนเงินไปทางไหน
ให้โอน
พอได้ตังค์แล้วเราก็จะต้องต้องทำทำยังไง
เขาบอกว่าถ้าได้ตังค์แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะให้เลขบัญชีตอนแรกเขาให้เลขบัญชีมาแล้วนะคะ
เออเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยหลังจากที่ตำรวจเข้าไปก็งงเลยฮะทำไมมีผู้เสียหายพีอยู่เพียงแค่คนเดียว
แม่เป็นห่วง
ก็เลยมีการสอบถามเรื่องราวข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจากที่เราฟังเมื่อกี้คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมว่าก็
ค่ะ
อืม
งงๆเหมือนกันนะว่าเหมือนตำรวจถาม
อืม
ความจริงนี่แหละ
อีกแบบนึงตอบอีกแบบนึงอ่ะ
วกไปวนมา
จะได้
เออ
และ
ครอบครัวจะได้
วกไป
ที่ตอบเนี่ยอายุสามสิบแล้วไม่ใช่
สบายใจ ถ้าเราคุย
ใช่
เด็กแล้วนะคะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าโตแล้ว
สามสิบ อะ
ใช่แต่พอถามเค้นถามไปเค้นถามมาเนี่ยคุณผู้ชมครับสรุปสุดท้าย
ทิ้งไปแล้ว
ตำรวจเขามาช่วยเราต้อง
ไอ้เรื่องที่บอกว่าถูกเรียกค่าไถ่ถูกมัดมือมัดเท้า
เราต้องบอกเขาเรื่องจริง
เป็นเรื่องที่สาวรายนี้เขากุขึ้นมาทั้งหมดเลยนะฮะ และถามว่ากุเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอะไร เพราะต้องการเอาเงินเนี่ยไปเล่นการพนัน
อื ม โอ้โฮ ติดพนัน
ติดพนันออนไลน์ และก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเอาข้าวของทุกอย่างที่ตัวเองมีอย่างเช่นเอารถเนี่ยไปจำนำเอาเงินไปเล่น เอาเงินกู้นอกระบบไปกู้มาสี่เจ้า แต่เงินมันไม่พอนะฮะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงและจะหาเงิน ก็เลยตัดสินใจมัดมือมัดเท้าแบบนี้ แล้วก็ส่งไปให้กับแม่ หวังว่าแม่เนี่ยจะโอนเงินมาให้ ทีนี้ตำรวจครับก็เลยมีการเชิญทั้งคู่เลย มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะฮะ ลูกสาวพอเห็นแม่เสร็จปุ๊บยกมือไหว้ขอโทษเลย ขอโทษแม่ทั้งน้ำตาเลยนะฮะที่ว่าทำให้แม่เนี่ยต้องเดือดร้อนและเป็นห่วงแบบนี้ พร้อมกับสัญญาว่าหลังจากนี้จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเล่นการพนันอีกครับ
คือ ติดหนี้นอกระบบค่ะ
อืม
แล้วก็หวังแค่จะเอาเงินจากการเล่นพนันไปใช้หนี้เขา ใช่ค่ะ ทางเลือกสุดท้ายเลยก็คือเอารถไปจำนำ ใช่ค่ะ คือจะเล่นแล้วก็ได้เงินมา ก็จะเอาไปเอารถออกก่อน แล้วก็จ่ายหนี้นอกระบบแล้วก็กลับบ้าน แค่นั้นค่ะ
ขอโทษแม่เขาขอโทษแม่เขาเอาให้อภัยลูกนะเออนะจะทำอีกนะเออนะ
โทษแม่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยหนูเมื่อวาน
เออ อืม อืม
ค่ะ แล้วก็อยากให้ฝากให้ดูหนูเป็นกรณีตัวอย่างว่าชีวิตมัน
เออ นะ
พังขนาดไหน
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้
รับปากสิ
รับปากเลยค่ะ ว่าจะไม่เล่นอีกแล้ว
อืม
อืมเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับพอติดการพนันปุ๊บมันก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้เงินนะ
อืม
ในขณะที่แม่บอกเลยครับบอกว่าโอ้โหตอนเห็นคลิปเนี่ยหัวใจแทบสลายนะเป็นห่วงลูกมากๆแม่ยังบอกด้วยบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องเงินจริงๆหนึ่งแสนเนี่ยยังไงก็ตามเดี๋ยวแม่ก็หามาให้ได้แต่พอมารู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นลูกเนี่ยลูกเนี่ยกุเรื่องขึ้นมานะฮะแม่บอกโอ้โหฟังแบบนี้ทุกข์ใจหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกแต่สุดท้ายลูกก็คือลูกก็ขอบคุณตำรวจนะฮะที่ช่วยเหลือลูกทันทีหลังจากที่เธอเนี่ยไปแจ้งความ แม่ก็เลยบอกว่าอยากเอาเรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยให้กับนักพนันทุกคนบอกว่าคุณควรจะเลิกเล่นซะ เพราะว่ามีแต่ยิ่งเล่นชีวิตของคุณก็มีแต่จะยิ่งพังหนักกว่าเดิมครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าการที่ลูกติดการพนันแล้วพ่อแม่ไม่รู้เนี่ย ผลเสียที่เกิดขึ้นมาน่ะมันเยอะ แล้วก็อยากให้ ลูกทุกคนน่ะรู้ไว้เลยว่าทำแบบนี้มันไม่ดีทำมาหากินช่วยพ่อแม่ดีกว่า นะคะดีกว่ามาสร้างหนี้สร้างสินให้พ่อกับแม่ ก็อยากให้ทุกคนน่ะ คือ ช่วยกัน ดูแลเรื่องเรื่องการที่เล่นการพนันหรือว่าพวก กู้ออนไลน์อะไรพวกนี้มันมันมัน มันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย
มีปัญหาสังคมด้วย
ใช่ค่ะมันทำให้ทุกอย่างเสียลงไปหมด
ครับ
อยากให้เป็นเป็นตัวอย่างในในต่อไปแล้วก็คนที่เล่นการพนันคนอื่นด้วยว่ามันไม่ได้มีเรื่องดีขึ้นมาเลย
เนี่ยพอเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้ตำรวจก็เลยฝากเลยนะฮะบอกว่าคนในครอบครัวเนี่ยควรจะดูแลกันให้ดีนะฮะแล้วก็เตือนว่าอย่าทำอะไรแบบนี้อีกในขณะเดียวกันส่วนเรื่องของเว็บพนันครับที่มีการออกมาบอกว่าติดเว็บพนันเนี่ยตำรวจก็มีการเก็บข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะฮะเตรียมขยายผลดำเนินคดีกับเจ้าของเว็บต่อไปนะฮะ
อืม พนันออนไลน์ยังมีอยู่นะคะ และมีคนเข้าไปอยู่ในวังวนนี้อีกเยอะเลยนะอย่างที่เขาเปรียบเทียบไง
ใช่ปราบปรามนะ อืม
ไฟไหม้นะ บ้านหมดยังเหลือที่แต่การพนันเนี่ยที่ก็ไม่เหลือนะคะ
ใช่ครับ ไม่เหลืออะไรเลยเกลี้ยงเลย
มันจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ หมดอนาคต